เอเมนสบายดีพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าก็ชื่อว่าภูธรเนาะรับใช้อยู่กลุ่มครอบครัว มามื้อนี้ก็ ก็ดีใจที่ว่ามีโอกาส ถือว่าพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้านะเพราะว่ามื้อนี้ก็ว่างเลยเมื่อวานนี้ขายน้ำแบบว่า
เกลี้ยง
สองเที่ยว
เกลี้ยงเลย
แบบว่า ก็ให้เวลาตัวเองแบบว่าให้มีเวลาพักสามมื้อ
เมน
แล้วเราก็ลุยลุยแบบสองเที่ยวสองเที่ยวสองเที่ยว เมื่อก่อนนี่ข้าพเจ้าขายน้ำนี่ มื้อละเที่ยวเลาะไปเลาะมาอยู่นั่นแหละ เลาะเผาน้ำมันตัวเอง <laughs> ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าได้ครูหูไปซอยได้โยฮันไปซอย
ยอดเลย
ได้ได้สติปัญญาอีกเนาะ
ขอบ ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าก็ เติมกำลัง
อ่า
ก่อนสิลงเงินข้าพเจ้าก็อธิษฐานเลย อธิษฐาน อ่าเอาประเด็นก่อนเนาะ
เอาประเด็นเลย
อ่าประเด็นก่อนตอนนั้นบ่เชื่อพระเจ้ากะ คือแบบว่ามาล่อลวงแบบสิ่งใดเมาเอาเบิด
อ่า มักดื่ม
<laughs> บริบริ
บริ
มีบ่งใดแวเบิด แวแวจึงกินเมาม่วนบ่สนใจนำครอบครัว
อ่า
แบบว่ากูแหละ
อ่า
กูเป็นคนหากูต้องกินก่อน
อืม
กูไปบ่ได้ก็เป็นกูนี่แหละนะ
อ่า
อ่า
ก็บ่คิดว่า เด็กๆที่ว่าลูกเฮาสี่คนห้าคนหกคน ลูกข้าพเจ้าหกคนเลย
โอ้
โอ้
แต่ว่าเมียเมียผู้ที่หนึ่งนี่สองคน เมียผู้ที่สองนี่สี่คน อ่าเพราะว่าข้าพเจ้ามีสองเมียเนี่ย
โอ้
อ่าเราเราเราออกมาแบบย่อ
สุดยอด
ๆแล้ววันนี้ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ที่ว่ากินเหล้าเมายา
เออ
ตอนข้าพเจ้าคิดอยู่ตลอดในชีวิต อายุก็สามสิบสามสิบห้าจนฮอด สามสิบเก้ามาเสื่อมเจ้า มาสี่สิบ มาสี่สิบสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย สามสิบเก้ายังบ่ สามสิบเก้านี่เริ่มเริ่มย่างเข้ามาหาพระเจ้าก็ยังอยากดื้อ
อ่า
สี่สิบนี่ก็ยังยังอยาก แข็งอยู่หน่อยนึง
ใช่
หลังจากอาจารย์ไปวางมือให้อยู่เงิน ตัวเองยอมอาละวาดครอบครัวเงินน่ะ
อืม
ข้าพเจ้าเชื่อแล้วแต่ว่าบ่ยอมตายกับตัวเก่า
อ๋อ
เอเมน
หลังจากข้าพเจ้าตายกับตัวเก่าปุ๊บน้ำตาข้าพเจ้าหลั่งออกมาแบบว่า แล้วมันมันมีเหือแห้งเลยนะแบบว่า
เอเมน
แบบเขาบ่ต้องกินยาออกบ่ต้องอันนั้นออก
มีแฮงลุกเลย
น้ำตาแห่งความชื่นชมยินดีที่ว่าที่ว่าตอนตอนที่ฮับเสื้อใหม่ๆนี่น้ำตาออกนี่ถือว่า
โอ้
พระเจ้าฮักเขาพระเจ้าเลือกเขา
แม่
แบบว่าเขายอมตายกับตัวเก่าแล้วน้ำตาสิหลั่งออกมาประสบการณ์ของข้าพเจ้าอาจารย์อนนท์อาจารย์ คำฟองเที่ยวไปงานกันน้อยปีปลายเกือบสองปี
โอ้แม่
ตบมือให้อาจารย์หน่อยค่ะ
เพิ่นเที่ยวไปแค่เที่ยวไปเบิ่งครอบครัว ที่ว่าตอนนั้นมีแต่เมียเสือ เฮานี่ยังต่อต้าน
อืม
เฮานี่ยังว่าจุดธูปจุดเทียนกวนเมียผู้ไหนบ่เพิ่นน่ะจุดธูปจุดเทียนนั่นสีดน้ำหอมน้ำหอมใส่ห่อใส่เมีย เมียมาหิ้งค่ะเอาไปจูดอันนี้ก็บ่ใจให้
โอ้
แต่ว่าหอปูผมบ่ต้องเอาไป อยู่โพนนี่อยู่โพน อยู่โพนนะนี่
อ่า
เออ
ข่าว
ข้าพเจ้า
ข่าวข่าว
วันนี้
อืม
มันเที่ยวมาอ่ำข้าพเจ้า ตอนบ่ได้เชื่อพระเจ้า ขนาดขนาดข้าพเจ้าเป็นไปบวชเนาะไปบวชมันยังอ่ำขนาดศีลสองร้อยสองเก้าได้นะ
โอ้ สองเจ็ดสองเจ็ด
อ่า
สองร้อยสองเจ็ดบ่ ขนาดนอนอยู่ในสินแท้ๆนะ มันยังไปอ่ำ
สองร้อยซอสเจ็ด
อ่า
เออ
ข้าพเจ้าว่าเอ้ากูมีศีลวันนี้มึงยังมาอาบ ข้าพเจ้าคือได้นอนบวชอยู่วัดเนาะขนาดตื่นมาเหี่ยวยังย่านพระ
ผ่านยาก
เออ เพราะว่าข้าพเจ้ามาคิด คิดเบิง ในปัจจุบันกับตอนอดีต
อ่า
ตอนเขาเป็นบวชที่ว่าถือศีลเข่งศาสนาเข้าแรงบ่กินนอนกับผู้หญิงก็บ่ได้นอน
โอ้
เออ แล้วมาคิดเบิ่งว่าเขาเขามาอยู่โบสถ์กับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้กับปัจจุบันเออกับอดีตนะต่างกันละ
โอ้
เพราะว่าศาสนาพุทธนี่บ่บ่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์
แม่
แม่
คริสเตียนนี่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์
แม่
แล้วพวกผีมารซาตานนี่บ่กล้าเข้ามา วุ่นวายกับเขามีมีมีแต่มันมาล่อแนวคิดของเราซื่อ
แม่
มันมันมาล่อกระซิบอ่ะเออคิดหันคิดนี่คิดบวกเออคิดลบคิดลบเออคิดลบคิดลบนะผู้นั้นคิดลบนะผู้นี้นะ
ผีอยู่หั่นแหละผีอยู่นี่แหละ
อืม
อันเว้าเรื่องข้าเขามาเสือพระเจ้าแล้ว แต่ว่าสีให้มันมาแบบว่าอ่ำแบบคือตะกี้มาแบบว่า
แต่หนังเรื่องบ่มีเนาะ
บ่มี แต่น้อยเขาใหญ่ถือผีอ่ำตลอด
อ่า
อืม
หลังจากมาเสือพระเจ้าแล้วผีก็บ่ได้อ่ำ
อืม
เมื่อตอนค่าค่าผ้าเหลืองก็อ่ำด้วย
อ่ำ
เห็นบ่
โอ้ใช้ผ้าเหลืองก็ถึงอัพ
อ่ำ เคยเคยเว้าเว้าสู่โยโยฮันฟังที่ว่าไปขายน้ำน้ำกัน
เพิ่นบวชสองเทื่อเลย เพิ่นบวชสองเทื่อเลย
ผู้ติดตาม
สีลมเรื่องราวตอนบ่เสือพระเจ้าเพราะว่าโย
ติดตามพระ
เพิ่นแต่น้อยเนาะ
ฮันโยฮันนี่ไปน้ำข่อยซุมื้อ
อ่า
เพราะข่อยก็ได้เล่าเรื่องราวประวัติข่อยสิว่าฟัง หลังจากได้เมียหลังจากข่อยไปบวช ข่อยได้ไปเอาองค์พญานาคพญานาคมาบูชมบูชา
เอามาครบเลย
เอามาครบ
ครบเบิด
แบบว่าถ้าเขาบ่มาเสือพระเจ้านี่ชีวิตของข้าพเจ้านี่พัก ครอบครัวได้แตกแยก
อ่า
แม่น
แล้วก็ธุรกิจการงาน
อาเมน
มันทำลายรถคันน้อยข้าพเจ้านี่ทำลายไปสองคันแล้ว
ทำลาย
คันที่สามก็ให้เขายืมแล้วเขาไปเลาะซื้อมือสองมา
ว้าว
หลังจากมาเสือพระเจ้านี่รถรถคันนี้ไป เป็นรถคันเก่าของข้าพเจ้าเขายึดไปแล้ว
อ่า
อ่า
แล้วข้าพเจ้าไปเลาะซื้อรถมือสอง
อ๋อ
แล้วไปพ้อรถคันนี้
เออ
กระเซ้ามือหนึ่งคือเก่า
อ่า
พอข้าพเจ้าซื้ออยู่สี่แยกไปเนี่ย
มามาเจออีก
โอ้
ไปเจออยู่ใส่มงคล
เจอเพื่อนเก่า
ก็
ได้ถือพวกเก่าแบบนี้มาฮู้จักพระเจ้า
อ่าได้ถือของเก่า
ซื้อมือสองได้ถือพวกเก่าให้เขายึด
ตกอยู่เดือนเดือนล้านกว่าๆตอนนั้นสองล้านเจ็ดเลยดาว
อ่า อ่า
เทก่อนห้าล้าน
อืม
ขอบขอบคุณพระเจ้าที่
อ๋อ
เดือนละสองล้านเจ็ดโอ้ย
ว่ามาฮู้จักพระเจ้าแล้วก็
เออก็ประมาณ
มีผู้นำที่
สุดยอด
สุดยอดที่ว่าประงบประงมเขาแบบว่าเขากะ ความกระตุ้นที่ว่าเออมีผู้นำดี มีพระเจ้าดีเขาต้อง เสี่ยวไขคว้าขอบคุณพระเจ้านะเอเมน
เมน